สองทรงผมเกล้าไปงานง่ายๆ ใครก็ทำได้ ใครก็ทำสวยค่ะ เกล้าผมง่ายๆครูหมิงมาแล้วค่ะยากๆเราไปทำเพราะว่าเราทำไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะทรงแรกให้เราไปหาซื้อไอ้ตัวนี้เลยค่ะ เขาเรียกว่า hairpiece แบบยางยืดอะเธอหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเรียกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่ามันมีขายตามตลาดนนตลาดนัดหรือห้างสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคนค่ะ เสร็จร้อยปั๊บเราก็จะยัดผมเข้าไปแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้ผมเราพองเบอะเทิบเลย ใครที่ผมบางแล้วบ่นว่าทำยังไงดีทำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอายางมัดอีกครั้งอย่างนี้ก็สามารถเป็นมวยต่ำได้สบายใจเลยนี่ ทรงนี้ไปแจกทรายอเบดนะคะ ในหมู่บ้านอสมได้เลยนะคะ แล้วก็ทรงต่อไปนั้นนะคะ วันนี้จะต้องไปยังไงคะ ลูกกำนันบวชลูกผู้ใหญ่แต่งอ่ะไปเป็นญาติผู้ใหญ่เขา เราก็ต้องมีความสวยความมงนะคะ ก็แบ่งผมนะคะเป็น สอง หรือ สาม ช่อก็ได้นะคะ ชั้นบนชั้นกลางชั้นล่างนะคะ เพื่อเราเวลาเราก้าวข้างหลังอะ่ะเธอสังเกตว่าเราจะไม่เคยรู้เลยว่ามันจะ balance หรืออะไรหรือยัง เพราะว่าเราต้องก้าวด้านหลังเราก็ต้องหันหลังเข้ากระจกใช่ไหมเพราะฉะนั้นทำไว้เลย สาม ชั้นเพื่อจะได้แบบมีชั้นล่างก็เป็นกระพุ่มเล็กหน่อย ตรงกลางก็กระพุ่มใหญ่หน่อย ข้างบนก็กระพุ่มเล็กกว่าตรงกลางนิดนึง ล่างกับบนเนี่ยจะเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้รูปทรงของการก้าวสวยพอดิบพอดี ไปงานเช้าได้ไปงานเย็นสวย กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ